Royal Enfield นะครับ อันนี้เป็นรุ่น สามร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ อ่า ลูกค้าติดเป็นเหลืองต่ำขาวสูงนะครับผม ตำแหน่งแบบนี้เลยนะครับ crash bar นะครับ crash bar น้อยนะครับ มาดูแสงนะครับผม นี้แสงไฟหน้าเดิมนะครับ แสงสปอตไลท์นะครับ เหลืองต่ำขาวสูงนะครับ เปิดต่ำเปิดสูงต่ำวิ่งได้นะครับ แล้วก็ไฟพาร์ทนะครับ เวลาเราดีดพาร์ทสูงพร้อมไฟรถนะครับ จะเป็นสีขาวนะครับผม เปิดค้างก็จะเป็นขาวล้วนนะครับ ก็จะเป็นไฟสูงนะครับ ส่วนไฟต่ำนะครับ อันนี้ต่ำสูงต่ำสูงนะครับ คนละตำแหน่งนะครับผม เวลาตบไฟพาร์ทก็จะมันจะตัดเป็นสูงแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเปิดวิ่งได้ตลอดการเดินทางนะครับ อันนี้เปิดวิ่งแค่ไม่มีรถสวนนะครับ ผมสูงต่ำนะครับ พาร์ทประมาณนี้ครับ รุ่น สี่สิบ วัตต์นะครับ มีให้เลือกทุกลำแสงนะครับ อยากได้แบบไหนก็สอบถามได้ครับ คู่เดียวจบครับ SUNBEAM พร้อมประกัน หก เดือนเต็มทั้งระบบติดตั้งฟรีค่าแรง หนึ่ง ปีเต็มครับผม